สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า ลงสวนกันค่ะ <laughs> แปลงผักแม่ขวัญมีแต่หญ้า <laughs> ไอ้ผักขมแหมมันเป็นหญ้าเนาะมันเป็นวัชพืชนะ เราไปเบิ่งไปถอนกันค่ะ <laughs> โอ้เดี๋ยวเปลี่ยนหัวนี่ก่อนใบบอนส้มค่ะ แกงส้มเมื่อวาน อันนี้ ซื้อผิดหัว อันนี้ซื้อผิดหัวมา มันแห้งไหม เอาไว้ถ้าล้างรถอะค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนบ่ถือกเด้นี่ มันสองร้อยสี่สิบเก้า สวัสดีค่ะสวัสดีสุภูสุคนค่ะ แต่ว่า ซื้อผิดแหมเบิ่งนะหัวมันหัวไว้ถ้าล้างรถชัดๆเลยซื้อผิด ให้ไปซื้อหัวมาใหม่ เอาไว้ถ้าหดน้ำผัก ป้ายบ่ซั้นเอาออกค่ะค่ะเอาไปเปลี่ยนค่ะมันหัว เข้าใจจังไดเนาะ โอ้ได้ละ เห็นบ่ มันสิอ่อนๆจังซี่ แล้วก็ มีหลายหัว โอ้ โอ้ยโอ้ย เออ นี่ค่ะไว้หดน้ำเนี่ยประมาณนี้ โอเค ใส่ได้บ่มีหม่องหัวค่อยแกะออก บ่มีหม่องหัวนี่หยดๆจังซี่เขาเอิ้นหัวบ่นี่ เนี่ย เดี๋ยวว่าสิ ปลูกผักแพรวนำ บ่แม่นเออผักแพรวล่ะ อันเอาแต่งามันมา เอาแต่งามันมาเดี๋ยว ลีโอทำอะไร ลีโอเล่นกับ เล่นกับแมง เล่นกับแมงน้ำพื้น อะไรลีโอ ถั่วลันเตาจ้า เห็นเนาะ ถั่วลันเตา ออกดอกแล้วออกดอกแล้ว <laughs> เพาะเท่าใดลงเท่านั้นเบิ่งต้นเบิ่งจำนวนต้น ถั่วลันเตา ถั่วบ้านเฮาบ่เป็นตาได้กินค่ะ ยามมื้อคืนอากาศมันเย็นค่ะยามมื้อคืนอากาศเย็น นี่ถั่วลันเตากำลัง ออกดอก กระเทียมก็เป็นหมากค่ะกระเทียม หมากกระเทียม หมากกระเทียมปลาเฮาขะเมาะแกะแมะ เดี๋ยวให้มันเป็นหมากแล้วให้มันโลนลงนี่จ้ะ ให้มันโลนลงนี่ มันสิได้งอกแต่ว่าต้องพรวนหญ้าออกก่อนนำ รกรก ตัวนี้เป็น ดอกไม้วัชพืชด้วยค่ะ บ้านนี้ก็ดอกไม้วัชพืช เห็นว่ามันเกิดอยู่ทั่วไปแต่สวยมาก แบบว่าคล้ายๆเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของมิดส้มมาเลย กลางนาฮ้อนฤดูแบบว่า ดอกไม้บานบ่ นี่นี่ซุ่มนี่ซุ่มนี่ซุ่มนี่กำลังสิบาน อยู่รอบนอกแปลงดอกไม้แม่ขวัญ ซุ่มนี่ เป็นวัชพืชถ้าเฮาบ่ถางถิ่มมันก็สิขึ้นมางามๆจังซี่แหละมาได้ดอกมัน อันนั้นดอกไม้แม่ขวัญนั่นดอกไม้แม่ขวัญ ขาวๆสวยๆภูมิใจนำเสนอภูมิใจนำเสนอ <laughs> อันนั้นก็ปลูกเที่ยเดียวค่ะมาสุปีมาสุปีซุ่มนี่ มาสุปี นี่นี่ดอกดอกนาลิงบ้านเป็นจังซี่ค่ะนี่มีหลายสีค่ะกินได้ที่แม่ขวัญเก็บน่ะ เก็บอยู่ในป่าน่ะ ให้ดอกนาลิงนานาลิงบ้าน มันจะ แม่ขวัญก็ปล่อยมันเป็นเม็ดแล้วก็โลนลงแล้วซุ่มนี่ขึ้นเองค่ะบ่ได้บ่ได้เอามาปลูก สองทางเลยฝั่งนั้นกับแม่เนี่ยซุ่มดอกเหลืองๆน่ะ ซุ่มนี่ขึ้นเองค่ะ แต่ว่าอันนี้ซื้อมาปลูกค่ะ <laughs> อันนี้ซื้อมาปลูก เขาก็ว่ามันมาซุปีอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าแม่ขวัญปลูกบ่เคยมาเลย ซุ่มนี่ซุ่มนี่ขึ้นเองค่ะซุ่มนี่ขึ้นเอง สวยงามแต่ว่าของคุณตาคือดอกใหญ่เลย มาเมืองเกืองเลยว่าหั่น ลีโอมีหมูค่ะ ลีโอมีหมู นี่ ระบ้าระเบ้อแม่ขวัญอันข้างบ้านเขาเพิ่นมาเก็บไป นี่ดอกสีส้มๆที่แม่ขวัญให้เบิ่งรอบที่แล้ว ที่มันขึ้นดำๆตุมุติมิเนี่ยเป็น เป็นพวกดอกไม้วัชพืชค่ะแต่ว่าสวยมากขอบอก แม่ขวัญชอบมากอ่ะดอกสีส้มส้มแจ๊แหล่ได้เลย ส้มจัดเลยส้มจัดเลย เป็นจุ่มๆเลยสวยมาก ภูมิใจนำเสนอสวยมาก กำลังบานกำลังบาน เห็นคุณตาเราถิ่มไว้ให้เป็นยอมยอมอยู่เราตัดหญ้าเมื่อวานเนี่ย คุณตาถิ่มไว้ให้ชมเป็นยอมยอมอยู่ กระสันเราตัดเหียนไปหมดแล้ว ริ้ว เห็นไหม มันงามไหมคะดอกน้อยๆไหมตะเมาะตะแมะนี่ จุ่มนี่เป็นดอกหญ้าค่ะเนาะจุ่มนี่ นี่ สวยมาก สวยมาก นี่ก็กลุ่มหนึ่งค่ะ กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่ง ชมชมดอกไม้ไปก่อน ดอกนี่ เป็น สวยค่ะแต่ว่าเป็น วัชพืชที่ร้ายแรงมาก อันนี้ เป็นวัชพืชที่ร้ายแรงแบบสุดๆ สวัสดีค่ะคุณวาสนา แพราบ่จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณทองสุขท่านท่าน สวัสดีค่ะน้องจ๋าสวัสดีค่ะคุณอรพินคุณยุวภา โอ้ยลอกหวยออกเลยคุณทองสุขออกไปนอ ออกไปนอ <laughs> ค่ะคุณจ๋าหาของใหม่มาเรื่อยๆสวัสดีค่ะคุณนิพาพร อันเดี๋ยวเดี๋ยวไปพาไปเบิ้งผักค่ะคุณทองสุข อันคุณสุสุภาพว่าสิปลูกอัน เนี่ยแม่ขอไว้ผักแพ้วผักแพ้วเอากิ่งมันมาเดี๋ยวสิมาลงกระถาง สวัสดีค่ะคุณยายพา สวัสดีค่ะคุณละไม ได้ของใหม่ได้ของใหม่โอ้แม่นนะคะของปีที่แล้วมันมันหัวแหม แพงเด้แต่ว่าคือพังบุสวัสดีค่ะคุณปารีนา สวัสดีค่ะคุณอาชีรศิษย์พาชมดอกไม้ชมสวน ผักตั๊กแตน กินดอกกินดอกได้ค่ะตั๊กแตนกินดอกได้ นี่นี่นี่ตั๊กแตน นี่ตั๊กแตนค่ะ กำลังออกดอกเลยกำลังออกดอก ตั๊กแตนปุ่นอุ้มอุ้มเหลืองเหลืองซุ่มนั่นกับตั๊กแตนจ้ะ อุ้มเหลืองเหลืองซุ่มนั่นกับตั๊กแตน อันอันนี้ต้นต้นลิงง่อนต้นมันหมาก หมากแบสีสีแดงแดง บ่นี่ค่ะนี่นี่นี่ซุ่มนี่ นี่ซุ่มนี่ดอกตั๊กแตนจ้ะ กินได้ค่ะช่วงนี้ดอกกำลังออกค่ะกำลังหลายแถวบ้านแม่ขวัญเด้ มื้อนี้ก็แม่นหมดค่ะเนี่ยตั๊กแตนหมด มาดอกเหลืองๆนะ ถ้าเห็นดอกแล้วมันจะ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 ชัดจ้ะจะเก็บง่าย โอ้ยขอทักผู้ใดฮอดใส่บ่หัน โอ้ยน้ำหนักขึ้นเนี่ยช่วงนี้อึดอัด แหบแหบหายใจ จ้าขอบคุณมากค่ะคุณจ๋าสวัสดีค่ะคุณ สวรรค์มาจ้า บะแมน โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ นั่นข่อยก็เฮ็ดเสีย ชื่อหยังเนาะเดอะเดอะซานซานวัง นั่นอ่านบ่ออกเด้อค่ะขอโทษขออภัย สวัสดีค่ะคุณสุภวรรณ โอ้ยขอบคุณมากๆค่ะ มาอย่างบานนี่โอ้ยสวัสดีค่ะคุณราตรีสวัสดีจ้า ลมลื่นลมลื่น แต่ว่าเขาว่าแรงๆมื้อนี้มื้อนี้แดดสิเอ้ยบ่แม่น ฝนสิตกค่ะ สวัสดีค่ะคุณพิมพาเฮ้ย อ้าวสวัสดีค่ะน้องวาดสวัสดีจ้าวันนี้ทันเด้อสวัสดีค่ะอาจารย์อาจารย์นุชสวัสดีจ้า โอ้ย แม่นมาค่ะสีม่วงเออสีแล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะดอกดอกหนาลิงนั่น ดอกดอกนี่ซุ่มนี่ดอกหญ้าเดี๋ยวก็บานขึ้นมาหมดนี่จะสวยมาก เดี๋ยว อันนี้ดอกหญ้าตั๊กแตนนะจ๊ะ อืม มันแรงๆมันจะเหนียวเหนียวจักหน่อย มันแรงๆมันจะเหนียวเหนียว จะออกหวานหวาน ลีโอแท้ใหม่อยู่ค่ะ แท้ใหม่บ่สนใจอยู่ เบิ่งบอนสมแม่ขวัญเบิ่งมาจากทางในบ้านมันก็โอเคนะคะเป็นพุ่มอยู่มาเบิ่งทางนี้นะมุนอาญะค่ะมุนอาญะ <laughs> แม่นว่าคุณละไมโอ้ยก็ยังว่ายาระบายอ่อนๆค่ะสวัสดีค่ะคุณพิตินันสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะน้องพร มาท่านมาท่าน อันนี้ดอกนอกนี่ขุดมาจากบ้านมูค่ะ นะ สี ขุดมาจากบ้านมู อันนี้ก็สิเป็นอีกดอกหนึ่งแต่ว่าดอกบ่ทันออก เห็นแต่ใบแล้วก็หญ้าขึ้นท่วม อันนี้เป็นดอกดอกผักชีล้อมค่ะ นี่นี่ยอดยอดดอกผักชีล้อมเฮานี่ค่ะ เดี๋ยวมันสิบานออกมาสิเป็นขาวๆค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาเบิ่งอีกเทื่อนึง โอ้แมนแมนพ่อพ่อปันกันนะน้องวาดสวัสดีค่ะคุณสุดาพรคุณบีตรงนี่คุณสุดาพรคุณหนึ่งนุช อันปีนี้ตาหมูกรอบบ่ได้มาเลยค่ะเพราะว่านี่ติดนี่แหละติด ไวรัสนี่แหละ แล้วก็ตอนนี้สวีเดนเขาบ่ให้ไปทางไหนอยู่ เป็นเป็นประเทศมีความเสี่ยงสูง <laughs> เฮ้ยปานปลูกไว้เบิ่งผักขมแม่ขวัญก่อน <laughs> เบิ่งผักขมแม่ขวัญซะก่อนขึ้นเต็มแปลงผักข่อยเบิ่งดู ผักขมฝรั่งจ้าแบบสุดยอดอ่ะ แบบสุดยอดน่ะ ท่านค่ะคุณพินิจนันท่านมานี่สวัสดีค่ะคุณเจนิดสวัสดีจ้า ตาหมูกรอบไม่ได้มา มีแต่อันเดียวอ้อยต่อยค่ะมีแต่ผักขมฝรั่งมึงดู ที่พาไปเก็บมื้อนั้นมันใหญ่แล้วแม่นบ่ค่ะ นี่ผักสลัดก็จะได้กินอยู่ใหม่ๆมันฮ้อนเนี่ยค่ะยามมื้อเว็นฮ้อนฮ้อน เราก็จะมีนี่ค่ะ ผักชีลาวผักชีลาว บ่ เนี่ยผักชีลาวก็ขึ้น อันนี้ เม็ดมันโลนจากปีปีที่แล้วค่ะ บ่กับปีก่อนๆนี่คือแม่ขวัญปล่อยมันใหญ่แล้วปล่อยมันโลนเช่นเดียวกันกับผักชี ผักชีเนี่ยจะเป็นแบบว่า เม็ดที่ปลูกไว้แล้วบ่ยอมขึ้นค่ะถ้าเอาดินเก่ามาอย่างซี่แหละค่ะเทิงหญ้าเทิงผักมานี่ผักชี ผักชีแน่ผักชีลาวแน่แต่ว่าที่หลายแม่น แม่นผักขม <laughs> ผักขมฝรั่ง ผักขมฝรั่ง โอ้ย นี่นี่นี่ผักขมฝรั่งค่ะนี่ อัน อบชีสบ่ค่ะ เดี๋ยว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 แม่ขวัญสิพยายาม พยายามอบให้เบิ่งเด้อ เฮากะ นี่ผักขมฝรั่งค่ะแต่มันเป็นวัชพืชโลกออกจาก สลัดแม่ขวัญก่อน สลัดก็เป็นตาได้กินบ่โอ้ยเบิ่งดู มันนั่นเด้นี่ห้อยเวิ้งๆนี่อัน ปลูกแล้วเนาะเปิดไว้จั่งซี้ จักแมวจักหยังมาขุด ขุดขุดขุดน่ะมันก็เลย ยังซ้ำนี่ นี่ว่า พ่อปันกันกับกับแปลงอันนี้แม่ขวัญ อันนี้ปลูกคะน้าค่ะ โอ้ผักขมใหญ่แล้ว <laughs> ผักขมใหญ่แล้วผักขมใหญ่แล้วทั้งนี้มึงดู ต้น ผักขมฝรั่งค่ะเนี่ย เป็นวัชพืชค่ะซุมนี้บ่ได้ต้อนรับที่ที่ปลูกนั้นต้นนั่น ปลูกเต็มแปลงเนี่ยนะได้ครึ่งเดียว ได้ครึ่งเดียว อ๋อคุณพินิจพิพิตินันอัน เดี๋ยวไปซ่องเบิ่งก่อนค่ะว่าเห็ดหยังออกเนี่ย เห็นบ่ค่ะผักขมมันก็สิมีนี่ อันนี้ออกสีชมพูหน่อยๆนี่ค่ะนี่นี่สีชมพูม่วงหน่อยๆ กับขาวค่ะ กินได้หมดค่ะ แต่ว่าบางคนแพ้ก็จะเป็นระคายคอเป็นอย่างแน่จังสิค่ะ สวัสดีค่ะคุณตะวันรัศมีสวัสดีจ้า ยังวะ โปรดโปร อันนี้เป็น เรดิส บ่ทันไงเบิ่งดูขนาดคุ้มไว้ขนาดนี้แบบว่า ผักยังเข่าไหม เรดิสแม่ขวัญค่ะ นี่หมากพ่อกินแล้วตัวนี้ <laughs> หมากตออ้อพ่อกินแล้วตัวนี้ค่ะ หมากเรดิสแม่ขวัญ ตออ้อแต่แอะแล้วมันทีโพดขึ้นบุค่ะ มันเลยได้หัวต้อยหนึ่ง โอ้ ที่ที่ที่จัดอยู่ ที่จัดอยู่ ที่จัดอยู่ มีหมากตอแตะอยู่ค่ะ นี่แหละ ก็จะมีผักซี่ขึ้นมานำ ผักซี่หรือ <laughs> ผักซี่หรือแครอท <laughs> ข้อยก็ว่าไปเรื่อยเด้ ทั้งนี้มันสิเป็นหัวยาวๆค่ะบ่ซั้นได้บ่ซั้นได้ใหญ่ส่ำซุมหัวแดงๆน้อยๆนี่ ที่โพดที่โพโอ้ยจักหวานจั่งใด นี่แหละ นี่แหละ มันสิพอพ่อได้กินอยู่ พ่อได้กินอยู่ หัวน้อยๆหัวน้อยๆน่ารักน่ารักนี่ค่ะ เรดิสแม่ขวัญเบิ่งดูต้น ถ้าซุมต้นงามๆนี่ หัวมันสิน้อยๆ มันบ่ไหว บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ โอ้ค่ะ คุณตะวันรัศมีชานอลว่าซั่นเพิ่นช่องใหม่ค่ะ เพิ่นว่าฝากในเด้อ สวัสดีค่ะ คุณหนึ่งนุชสวัสดีจ้า อันรอบที่แล้วแม่ขวัญลองเอาใบมันไปใส่กับกิมจิอยู่ หัวมันนำละวะแต่ว่าน้อยใส่ไปน้อยเดียว ลูกพี่เฮ็ดหยังลูกพี่ เออหมากแอปเปิลติดหน่วยแล้วค่ะ ดกพร้อม เห็นบ่คะหมากน้อยบักแอปเปิลแสนแปดแสนแปดแต่ว่าจักมันสิติดเป็นหน่วยใหญ่เท่าใดบ่แม่นบ่ค่ะ อุ้ยอย่าว่าเด้อค่ะ บ้านเฮาบ้านแม่ขวัญขอนแก่นนั่น อันน้าเพิ่นปลูก อันนี้หมากครูสแบร์แม่ขวัญนี่นี่กระดกไส้เล่นเนี่ยนี่โอ้บ่ดกปานใดแต่ว่าพุ่นพุ่นพุ่นเบิ่งกำลังใหญ่กำลังใหญ่เขาเอิ้นหมากยมฝรั่งครูสแบร์ดกใส่ได้เลยค่ะ ดกใส่ได้เลย เดี๋ยวก็ได้กิน คุณพิตินันแม่ขวัญแม่ขวัญเอาเหงื่อตก แม่ขวัญเอาเม็ดไปให้น้าปลูกพี่โอกินบ่ได้หมักเลดิสแบบแม่นี่เลดิสแม่นี่บ่ได้ <laughs> ก็ยังว่าบ่ได้เว้ยเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูเว้าฟังความคนคือหยังนี่ <laughs> <laughs> เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ได้เก็บแล้วค่ะ ทางทางภาคใต้เขาเขาได้เก็บแล้ว เขาได้เก็บแล้วทางภาคใต้ เดี๋ยวจักหน่อยสิได้เก็บค่ะ อันแม่ขวัญว่าฮอดใส่ว่าหันลืม โอ้บักเลดีส หัวบักใหญ่เลย หน้าแม่ขวัญไปปลูก อันแม่ขวัญให้เม็ดเราไป แต่ว่าบ่รู้เราปลูกจั่งใดดอก แต่ว่าได้หัวใหญ่ หัวใหญ่ก็แม่ขวัญ <laughs> ปลูกเป็นค่ะเป็นหัว รับรับประกันว่าเป็นหัว วังตอนแม่ขวัญกลับเมื่อกี้เห็นบ่แล้วก็หลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งแม่ส่งรูปมาให้เบิ่งว่าได้กินแล้ว เอ้ยขอนแก่นแม่นเนี่ยอยู่ขอนแก่นคุณพิตินันแม่นแม่แม่ขวัญปลูกอยู่ขอนแก่นทางทางออกไปทางบ้านโคกนางงามเนี่ยพูนบ้านแม่ขวัญอยู่บ้านกลางหุ่งถ้าคนแถวนั้นสิรู้จักชื่อหมู่บ้าน แต่ว่าถ้าคนไกลๆสิว่าเฮ้อว่าดอก <laughs> ชื่อหมู่บ้านแม่ขวัญชื่อแปลกๆอืมนั่นแหละค่ะแล้วก็ เดี๋ยวเด้อสวัสดีค่ะ คุณสุภวรรณอืมอุ้ยหน้าแม่ขวัญปลูกได้หัวใหญ่ค่ะเอาว่างกับบ่ได้บักเรดีสลีโอเชียว มันมันจอบบักเรดีสแม่ขวัญอยู่แม่นมัน ลูกพี่จอบจอบจอบบักเรดีส อันนี้นะต้นบักฟักทองอ่ะน่าจะแม่นกำลังเป็นดอกอันนั้นผักซี่บ้านผัก <laughs> ผักอีตูแม่ขวัญต้นน้อยๆเด้แต่ว่าตัดไปใส่หมกแล้วเมื่อเมื่อวาน <laughs> บ่ทันบ่ทันผักอีตูใหญ่บ่ทันค่ะใหญ่บ่ทันเห็นแม่ขวัญก็สิเอาอย่างผักแพรวเอางามันมาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพาะ เดี๋ยวปลูกเดี๋ยวช่ำเดี๋ยวช่ำเขาเอิ้นช่ำปักช่ำถ้าเราปักช่ำเรารดน้ำแล้วก็เอาถุงมัดไว้เลยแล้วก็บ่ต้องรดน้ำอีกรดน้ำเที่ยเดียวอืมรดน้ำเที่ยเดียวนะคะไปเบิ่งผักเบิ่งหญ้าบ้านแม่ขวัญพอแล้วพอประมาณแกมานั่งอยู่ห่มนั่งอยู่ห่มกับหมาหนึ่งตัวมาเร็วหมาหมาโอหมาโออันยี่สิบสององศาค่ะ อากาศดีนี่แต่ว่าเขาว่ามื้อแลงฝนฝนสิตก นี่ลีโอจ้าโอเคค่ะมื้อนี้เราก็ชมสวนมักเลดิสสงสัยสิได้ประมาณหัวซ้ำนี่แหละค่ะปีนี้ที่โพดสวัสดีค่ะ คุณวัลภาปะจ้ะ สวัสดีจ้า ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว บางคนก็จะเขาเริ่มเก็บแล้วแม่ขวัญก็จะไปเก็บ เก็บเห็ดอ่ามอเรนมาแล้วเนาะ จากสองสามคลิปนี่ละอืม อันทางภาคใต้เขาออกแล้วไหมเห็ด แต่ว่าทางทางบ้านแม่ขวัญเดี๋ยวไปซองเบิงเดี๋ยวไปซองเบิงค่ะ เดี๋ยวไปซองเบิงเห็ด อืม สวัสดีค่ะ คุณเอมออนสวัสดีจ้า อัน ถ้าเป็นถ่ายทอดสดแบบนี้ มันก็จะบางเทื่อมันก็จะบ่ชัดแน่ มีวิทย์แน่ มีหยังแน่นะคะ มันเป็นถ่ายทอดสดเนาะ มันแล้วแต่อินเทอร์เน็ตนำแล้วแต่แบบหลายๆอย่าง ลิโอนี่ มักเล่นแมง สวัสดีค่ะ คุณพองพันธ์ เฮ้อลางออกแล้วหกสี่ หกสี่เด้อค่ะหกสี่ลางออกแล้ว เต้นแมง พุ่งพึ่งมื้อนั่น เขามันสิตรวจแล้วว่าซั่นดอกลิโอเนาะ มันสิตรวจแล้วเด้ลิโอเนาะนั่นแหละ ก็ชมสวนชมผักบ่แม่นหญ้าซะมากกว่า เดี๋ยวแม่ขวัญไป ถอนหญ้า อากาศ ยี่สิบสอง องศาค่ะ ชิวๆชิวๆอากาศดี อากาศดี แต่ว่าเห็นว่ามื้อนี้มามื้อแลง มื้อแลงฝนสิตก กะซั้นร้อนกว่านี้กะซั้นแดดสิแรงกว่านี้ อืม อืม <laughs> โอเคค่ะ ไปลุ้นหวยกันต่อวันนี้ ลุ้นหวยกันต่อ โอเคค่ะ ขอบคุณสุผู้สุคนนะคะ ขอบคุณสุผู้สุคน <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆ อ่า คุณพิตินันโอ้ภาพชัดดีเนาะ แกงใดก็ขอบคุณสุผู้สุคนค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ค่ะ แกงใดก็ขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุผู้สุคนนะคะ บ๊ายบายพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ คุณวงเดือน หมู่บ้านกลางหุงนะคะ โอ้ย ลูกพี่ครับหนาไอ้แม่ ฮะ แม่นมองเหยียบบ่เนี่ย หมา <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย